ถ่ายพี่ถ่ายอีนี่ไปด้วยก็ได้ขยะมัน
กูไม่ไหวกูอ้วกจนกูไม่มี
ผมแดกไปสิเร็วๆสนุกไอ้เหี้ยมัน
ครับเออสำหรับชายหาดเมืองพัทยาของเรานะครับ เราหลังจากที่เราได้ ทำการเปิดให้ใช้ชายหาด ตั้งแต่เปิดมานะครับ ก็เกิดเกิดปัญหาว่านักท่องเที่ยวเนี่ย ได้ได้มาใช้ชายหาดกันเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ทำให้เกิดปัญหาในการที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยและหลังจากที่ ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วนะครับ ก็ชายหาดเนี่ยก็จะเปิดใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาใช้ชายหาดกัน ได้ทุกเวลานะครับ ได้ทุกเวลาเลย และตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นคือ นักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวบริเวณชายหาดเนี่ย นำสิ่งของข้าวปลาอาหารหรือว่า เครื่องดื่มต่างๆเนี่ยมากินกันที่ชายหาดแล้ว เวลา ลุกขึ้นแล้วไม่เอาไปทิ้งที่ ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ก็จะเกิดปัญหาขยะตกค้างได้นะครับ
ครับ ครับเอ่อท่านรองมีโครงการหรือจะการประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างครับเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่ให้มันแบบเด็ดขาดอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเรื่องเรื่องทิ้งขยะเนี่ยเราสามารถจะปรับได้แต่ว่าเรื่องการที่นำเหล้า บุหรี่หรือ ของมึนเมาต่างๆเนี่ย มากินบริเวณชายหาดเนี่ยมันเป็นมาตรการที่ มันเป็นคดีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็อยากจะให้ คนที่มาเที่ยวบริเวณชายหาดเนี่ยอย่าเอา พวก เบียร์หรือว่าเครื่องดื่มเป็นสุราต่างๆนะครับนำมากินที่ชายหาดนะครับ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ เวลากินแล้วก็ไม่ไม่เอาเก็บกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเหล้าพวกนี้มันก็ไม่สามารถนำมากินที่บริเวณชายหาดได้นะครับ ก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า ตอนนี้เรามีถังขยะ ที่เตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจุดๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าขยะเป็นจำนวนมากเนี่ยก็มาทิ้งได้อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ คือคือเราถังขยะใบใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ตั้งไว้บริเวณชายหาดนะครับ เพราะว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเราจะตั้งไว้บริเวณฝั่งตรงข้ามของหาดนะครับ แต่ถ้าเป็นขยะเล็กๆน้อยๆที่เป็น นักท่องเที่ยวถือมาไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำอะไรพวกนี้ครับ เราจะมีที่ที่ทิ้งให้บริเวณชายหาดนะครับ ก็ขอให้นำขยะพวกนี้มาทิ้งไว้นะครับ มาทิ้งไว้ตามที่ทางเมืองพัทยาจัดไว้ให้นะครับ อย่า นำไปทิ้งที่บริเวณชายหาดนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาใช้ต่อเนี่ยจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่สวยเลยนะครับ ดูจาก เมื่อคืนวัน วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ย มาใช้ชายหาดบริเวณหลังจาก ที่ชายหาดเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้ว คือประมาณหลังห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณเนี้ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมา มากินกัน แล้วก็ไม่นำ สิ่งของเนี่ย ที่เหลือใช้แล้วเนี่ยไปทิ้ง ตามถังขยะนะครับ ก็ทำให้เป็นภาพอุจจาตาเกิดขึ้นมาได้ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีเจ้าที่เราเนี่ยลงไปเก็บประมาณตีห้านะครับประมาณตีห้า ตอนตีห้าเนี่ยเราจะมีเจ้าที่ลงไปกวาด แต่ว่าถ้าท่านมาทิ้งไว้ช่วงสามสี่ทุ่มเนี่ย แล้วขยะเนี่ยมันก็จะโชว์ไปถึงตีห้ามันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีสำหรับเมืองพัทยาของเรานะครับ
ครับท่านรองครับแล้วท้ายนี้แต่ทางเมืองพัทยาหลังจากทราบข่าวนี้แล้วได้เห็นภาพ ที่ไม่ดีแล้วเนี่ยเกี่ยวกับขยะเนี่ย มีได้พูดคุยหรือว่าได้ปรึกษาหารือว่าจะแก้ไขยังไงไหมครับในช่วงที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ
คือตอนเนี้ยถ้าถ้านักท่องเที่ยวที่มากินชายหาด หรือเอาของอะไรมาทิ้งชายหาดกินชายหาดเนี่ยเราเราก็ไม่สามารถจะไปว่ากล่าวตักเตือนได้ แต่เพียงแต่ว่าเราจะให้เขา เตือนว่าถ้ากินเสร็จแล้วให้นำมาทิ้งนะครับ ให้นำมาทิ้งตรงที่ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับแค่นั้นเอง แต่ถ้าเขา เขาทิ้งไว้เนี่ย เราก็ไม่สามารถจะจับปรับได้ คือที่เราไม่เจอตัวคนแล้ว แต่ทีนี้ก็คือการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้คนที่มาเที่ยวเนี่ย มีจิตสำนึกนิดนึงคือว่าขยะเนี่ยนำลงมาได้นะครับ แต่ก็ต้องนำกลับไปได้ด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย การทำงานเนี่ยคือเจ้าที่เราเนี่ยมีความพร้อมมาก คือเช้าเนี่ยเราเก็บหมดแล้ว แต่ว่า ถ้าช่วงไหนที่เจ้าที่ยังไม่ลงเนี่ย ก็จะทำให้มันเป็นภาพที่ไม่สวยสำหรับเมืองพัทยาเรานะครับ ก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวช่วยกันนิดนึงครับ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวแล้วเนี่ยนำถือลงมาจากร้านสะดวกซื้อหรือ ที่ต่างๆนะครับ ก็เวลากินเสร็จแล้วให้นำกลับขึ้นไปด้วยนะครับ